อ่ะ จะได้ไม่เสียเวลา TTB เอ่อ TTB เนี่ยเอาพื้นฐานกันนิดหนึ่ง ทุกท่านคงรู้จักตัวนี้หุ้นตัวนี้ดีระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าผมเล่าพื้นฐานให้ฟังนิดหนึ่งว่ารายได้ของ TTB เนี่ยก็เป็นแบงค์ทั่วไปอะฮะ รายได้ทั่วไปก็หากินกับตัวการปล่อยสินเชื่อ TTB เนี่ยพอร์ตสินเชื่อของเขาเนี่ยถ้าดูจากรูปขวามือเนี่ยครับสินเชื่อของเขาเนี่ยพอร์ตที่เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือพอร์ตเช่าซื้อ พอร์ตเช่าซื้อก็คือตอนเมื่อก่อน TTB เป็นแบงค์ทหารไทยใช่ไหมฮะแล้วก็ไปซื้อธนาคารธนชาตมา ธนาคารธนชาตเนี่ยเป็นคนที่ผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในพอร์ตเช่าซื้อในตลาดเช่าซื้อรถมือเอ่อรถมือหนึ่งรถมือสองเนี่ยฮะแล้วก็พอธนชาตเข้ามาปุ๊บก็กลายเป็นพอร์ตใหญ่ของของ TTB TTB เนี่ยเอ่อช่วงที่ผ่านมาหุ้นมันลง บ้างเนี่ยผมคิดว่าเหตุผลหนึ่งที่ผมได้ยินคนพูดเรื่องเยอะคือเวลาผมเอาไปเล่าที่ไหนผมก็เล่า TTB แหละว่าเอ้ยผมชอบหุ้นตัวนี้นะแต่ว่าคำถามที่ได้รับมาจากคนที่เขาไม่มั่นใจหุ้นตัวนี้จะเป็นเรื่องเดียวเลยฮะก็คือเรื่องพอร์ตรถยนต์เขาบอกเนี่ยพอร์ตรถยนต์เนี่ยทุกคนดูจะมีปัญหากันทั้งหมดแบงก์เล็กๆอย่าง เค เค พี ก็มีปัญหาเต็นท์รถก็ปิดไปเยอะรถ อี วี ก็ลดราคาต่อเนื่องเลยเนี่ยพอร์ต TTB มันไม่มีปัญหาอะไรเลยเหรออะไรเงี้ยฮะผมว่านี่คือ concern หลักของของตัว TTB ในช่วงที่ผ่านมาแต่ผมก็จะพยายามเล่าให้ฟังว่า TTB เนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ปล่อยสินเชื่อเลยเข้าที่เขาเอาธนชาตเข้ามาในช่วงแบบจำปีไม่ได้สองพันสิบแปดมั้งสองพันสิบเก้าเนี่ยตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยพอร์ต รถยนต์ของธนชาตเนี่ยสี่แสนล้านเนี่ยเป็นสี่แสนล้านตลอดเวลาไม่ได้ปล่อยสินเชื่อเลยคือเขาระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อมากทำให้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเขาอาจจะเจ็บตัวบ้างแต่เขาอาจจะเจ็บตัวได้ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าหนี้เสียเขาค่อนข้างน้อยนะฮะสำรองสำรองเขาก็เลยแบบทรงๆไม่ได้แบบมีปัญหาเหมือนคนอื่นนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า concern เรื่องพอร์ตสินเชื่อเอ่อรถยนต์เนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้น แล้วก็ที่สำคัญยังเชื่อเหมือนเดิมว่าไอ้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยจะเป็นตัวที่ผลักดันให้กำไรค่อนข้างดีผมเอากำไรราย คิว มาให้ดู ไตรมาสหนึ่งเนี่ยฮะที่น่าสนใจก็คือว่าปกติเนี่ยไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขาควรต้องจ่ายภาษีเก้าร้อยล้าน แล้วเขาก็ด้วยเขาด้วยความที่เขามีสิทธิประโยชน์ทางภาษีใช่ไหมเขาก็เลยไม่ได้จ่ายภาษีแต่ว่าเขา realize tax benefit tax credit ของเขาเนี่ยเกินกว่าภาษีที่เขาต้องจ่ายอีกภาษีเขาต้องจ่ายเก้าร้อยอ่ะแต่เขา realize ไปประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย พัน พัน พันสาม พันสาม กว่าๆเนี่ยครับ แล้วก็เขาเอาสามร้อยส่วนเกินมาเนี่ยเพื่อทำให้ bottom line เนี่ยมันโอเค ผมว่าการทำแบบนี้มันสะท้อนว่าเขาอยากจะให้ bottom line มันสวย ดังนั้นงบไตรมาสสองเนี่ยที่กำลังจะเกิดเนี่ยผมคิดว่า TTB เนี่ยพยายามคงจะพยายาม manage ให้ bottom line เนี่ยมันไม่ได้แย่มากกว่าไตรมาสไตรมาสหนึ่งเพราะฉะนั้น TTB เนี่ยอาจจะเป็นแบงก์เดียวเลยนะฮะที่เห็นงบโต คิว ออน คิว ได้เนี่ยที่คนอื่นเนี่ย คิว ออน คิว ลงทั้งหมด เพราะฉะนั้นผมว่าเอ่อเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยมันน่าจะทำให้งบเนี่ยมันออกมาดี เพราะฉะนั้นงบไตรมาสสองเนี่ยผมคิดว่าไม่ไม่น่าจะแย่ แล้วก็มองไปข้างหน้าเนี่ยไอ้ tax benefit ตราบใดที่ tax ยังอยู่นะ ผมว่างบมันก็น่าจะดีได้ต่อเนื่องเช่นกัน แล้วพองบดีเนี่ยผมคิดว่ามันทำให้ปันผลเนี่ยจ่ายได้ดีต่อเนื่อง เราคาดว่าปันผลเขาเนี่ยมันน่าจะค่อยๆขึ้นจาก สิบสาม ตังค์ปีนี้เป็น สิบห้า ตังค์เป็น สิบหก ตังค์ในปีต่อๆไปได้ฮะราคาลงมาเนี่ยลงมาบาทหกเนี่ยฮะผมว่าปันผลก็ เกือบจะ เจ็ด แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งฮะถ้าเกิดเทียบกับราคาปัจจุบันเนี่ยฮะเพราะฉะนั้น TTB เนี่ยผมว่างบดีน้อยสองปี คนที่ถือซื้อ TTB เนี่ยก็สามารถซื้อไปได้ถือไปได้ สองสาม ปี แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยกินปันผลเนี่ยฮะ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ไปผมว่าก็น่าจะเป็นหุ้นที่ให้ผลตอบแทนที่ที่โอเคแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิด ถ้าเกิด หุ้นตัวนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่แบบอาจจะเทรดไม่ค่อยเก่งไม่ได้มีเวลาตามหุ้นทุกวันอยากจะซื้อหุ้นแล้วก็ถือเป็นเงินออมเก็บไว้หรืออาจจะซื้อหุ้นให้ลูกให้หลานอะไรเงี้ยฮะผมว่า TTB เนี่ยเป็นหุ้นที่ที่น่าสนใจกำไรนิ่งกำไรค่อนข้างอย่างน้อยก็ชัวร์ตัวอื่นปันผลก็ค่อนข้างสวยด้วยนะฮะ อ่ะทีนี้มาลองฟังวิวในแง่กลยุทธ์บ้างเชิญพี่นพฮะ
ครับผมก็เอ่อเวลาเราวิเคราะห์หุ้นกลุ่มแบงก์เนี่ยเราก็จะดูอยู่ประมาณสักห้าปัจจัยห้าปัจจัยนะครับปัจจัยแรกก็คงจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับตอนนี้อย่างที่เราทราบกันก็คือเศรษฐกิจเราเนี่ยก็น่าจะฟื้นตัวขึ้นแต่ว่ามันก็ยังฟื้นตัวแบบเอ่อช้าอยู่นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะต่ำเอ่อประการที่สองคงจะดูเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยนะครับว่ามันเป็นช่วงขาขึ้นหรือเปล่าหรือเป็นช่วงดอกเบี้ยขาลงเพราะว่าช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยเอ่อแบงก์ก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับแต่ว่าขาลงเนี่ยเอ่อมันก็จะกดดันเรื่องของ นิม ใช่ไหมครับแล้วก็ที่สามเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อการเติบโตของพวกรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยพวกค่าธรรมเนียมต่างๆรวมถึง CapEx ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าคุณฟุกก็คงจะเอ่อตอบได้ว่าเอ่อแบงก์ตอนนี้เราเป็น underweight ใช่ไหมครับคุณฟุก
ใช่ใช่
ครับก็เพราะว่าหลักๆเนี่ยมันภาพ macro เนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าเรื่องเศรษฐกิจมันโตค่อนข้างที่จะช้าเอ่อเรื่องของแนวโน้มดอกเบี้ยมันมีแนวโน้มที่จะปรับลงนะครับก็เลยอาจจะทำให้ตัว แบงก์เนี่ยกำไรไม่ค่อยดีแต่ว่าสำหรับตัว TTB เนี่ยกำไรเนี่ยเอ่อจะค่อนข้างดีนะครับเอ่อผมลืมรูปพูดไปอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวเอ่อแนวโน้มของ valuation เนี่ยก็ดูน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราผมจะค่อยๆเข้าไปนะครับในแง่ของกำไรเนี่ยก็อย่างที่คุณฟุกบอกว่าเขามีตัว tax benefit นะครับที่จะ realize เนี่ยในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ยก็เลยทำให้ตัวแนวโน้มกำไรเนี่ยน่าจะเติบโตโดดเด่นกว่าเพื่อนในช่วงสองปีข้างหน้านี้นะครับอันนี้ผมขออนุญาตใช้ของ Bloomberg Consensus นะครับเพื่อที่จะสะท้อนมุมมองของกลางของตลาดนะครับแล้วก็รวมถึงมันมีหุ้นบางตัวที่เราไม่ได้ cover อย่างอย่าง Tisco เงี้ยเรา cover ไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็จะเห็นว่าตัวแบงค์ทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเติบโตค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าจะมีอย่างของ TTB เนี่ยจะเติบโตค่อนไปทางสูงก็คือประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีความน่าสนใจในขณะที่แบงก์อื่นอย่าง Tisco ก็อาจจะโตน้อยหรือติดลบด้วยซ้ำไปนะครับ ในขณะนี้หรือว่าอย่างตัว เอส ซี บี เนี่ยเติบโตแค่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ในสไลด์หน้าถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ valuation นะครับ ก็จะเห็นว่าแบงก์ทุกตัวเนี่ยส่วนใหญ่ก็เทรดต่ำกว่า book หมดเลยนะครับ ตัวที่จะกำหนดว่าตัวไหนแบงก์ตัวไหนเนี่ยจะซื้อขายที่สูงกว่า book หรือเปล่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ อาร์ โอ อี นะครับ ก็จะเห็นว่า Tisco เนี่ยถึงแม้ว่ากระโดดไปเลยนะครับ สูงกว่าเทรดสูงกว่า book เนี่ยแต่ว่าก็เป็นเพราะว่า อาร์ โอ อี เขาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง ก็เลยถือว่ามีความเหมาะสมนะครับ ในขณะที่ผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างจะกระจุกตัวนะครับในในระดับที่ต่ำกว่า หนึ่ง เท่า P book value แต่ว่าดูแล้วมันก็ in line กับตลาดครับ ไม่ได้บอกว่าเอ่อ อาร์ โอ อี ตัวนี้สูงหรือว่า อาร์ โอ อี ตัวนี้สูง แล้วก็เทรดที่ book value ก็สูง ก็คือค่อนข้างที่จะ in line ตามตลาด ผมคิดว่าตรงนี้ก็ถือว่ามีความเหมาะสมนะครับในแง่ของ valuation กลุ่มแบงก์ถ้าเทียบกับ อาร์ โอ อี ครับผม ในสไลด์หน้าถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของผลตอบแทนคาดหวังนะครับ ปกติเนี่ยเราลงทุนก็จะคาดหวังในเรื่องของ capital gain แล้วก็เรื่องของ dividend yield นะครับสีแดงๆเนี่ยก็จะเป็น ผลตอบแทนจากเงินปันผลของหุ้นแต่ละตัว ก็จะเห็นว่าตัว TTB เนี่ย ให้ผลตอบแทนจากเงินปันผลค่อนข้างสูงนะครับ ตลาดคาดการไว้ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็ถือว่าอยู่ในระดับค่อนข้างสูงเลย สูงที่สุดเนี่ยจะเป็นตัว เอส ซี บี นะครับ แต่อันนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีการจ่ายเงินปันผลในอัตรา payout ratio เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่า TTB เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง ถ้าเทียบกับตัวอื่น ตัวอื่นก็อาจจะมีต่ำบ้างสูงบ้าง แต่ว่าแบงก์เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่ให้ผลตอบแทนจากเงินปันผลค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเรื่องของธุรกิจอะไรอาจจะเริ่มอิ่มตัวบ้างนะครับ สำหรับในแง่ของ Capital Gain เนี่ยก็อาจจะ TTB เนี่ยก็คาดหวังได้ประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ตลาดก็ให้มูลค่าที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณสัก สอง บาท เพราะฉะนั้น Total Return หรือว่า Total Expected Return เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัว TTB ก็ถือว่าอยู่ในค่อนข้างโซนสูงนะ ถ้ารวมทั้ง Capital Gain แล้วก็การคาดหวังผลตอบแทนจากเงินปันผลด้วยนะครับ อันนี้เราลองมาดูนะครับในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าตัว TTB เนี่ยโดยเฉพาะในต้นปีนี้เนี่ยถือว่า TTB เนี่ยมีความน่าสนใจเพราะว่านักวิเคราะห์เนี่ยมีการปรับเป้าราคาหุ้นแล้วก็ปรับ earning ของหุ้นตัวนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แท่งสีเขียวๆคือแท่งที่เป็นคำแนะนำซื้อก็จะเห็นว่า นักวิเคราะห์ในตลาดเนี่ยมีการ แนะนำซื้อหุ้น TTB เพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีการปรับเป้าราคาที่เหมาะสมของหุ้น TTB ขึ้นด้วย เส้นสีขาวคือเส้นเป้ามูลค่าที่เหมาะสมนะครับส่วนเส้นสีเหลืองเนี่ยคือราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมาตอนนี้ก็ถือว่า upside มันเริ่มเปิดกว้างมากขึ้นนะครับแล้วถ้าเราไปดูเปรียบเทียบ กับหุ้นแบงก์ตัวอื่นนะครับที่ มีคำแนะนำเป็นซื้อเนี่ยจะเห็นว่า TTB เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ buy rating เนี่ยค่อนข้างสูงที่สุดเลยนะครับอยู่ถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็อย่างเช่น บี บี แอล แล้วก็ K-Bank นะครับ ในสไลด์หน้าถัดไปนะครับก็จะเป็น ในแง่ของมุมมองของนักลงทุนต่างชาตินะครับ จะเห็นว่าปีนี้เนี่ยต่างชาติเนี่ยขายหุ้นกลุ่มแบงก์หุ้นกลุ่มแบงก์อาจจะไม่ใช่เป็นที่รักของนักลงทุนต่างชาตินะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นว่าต่างชาติเนี่ยเขาขายปีนี้เนี่ยมากกว่าแสนล้านนะครับ เขาก็อาจจะมี sector ที่จะต้องขายเนี่ยไม่กี่ตัว sector แหละครับที่เป็น sector ขนาดใหญ่แล้วมีสภาพคล่องในการซื้อขายค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นแบงก์เนี่ยที่ถูกขายมาก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าต่างชาติขายนะครับ แต่ว่าจะมีอยู่สองแบงก์นะครับที่จากรูปเนี่ยจะเห็นว่าต่างชาติก็ถือว่ามีการซื้อผ่าน เอ็น วี ดี อาร์ เอ็น วี ดี อาร์ เข้ามานะครับ อย่างเช่นตัว บี บี แอล แล้วก็ตัว K-Bank นะครับ ส่วน เอส ซี บี เนี่ยก็ซื้อเหมือนกัน แต่ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มจะเป็นขาย แต่ว่าถ้าเทียบกับตอนต้นปีเนี่ยก็ถือว่ายังซื้อเล็กน้อยนะครับ ในขณะที่ TTB เนี่ยโอ้โหเป็นแบบดิ่งลงเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าต่างชาติเนี่ยจำเป็นต้องลดครองถือถือครองหุ้นบางตัวอาจจะเลือกเฉพาะหุ้นที่มีขนาดใหญ่และเขารู้จักนะครับ ในสไลด์หน้าถัดไปครับก็เป็นในแง่ของถึงแม้ว่าต่างชาติเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจกับหุ้นกลุ่มแบงก์ในปีนี้นะครับ แต่ว่าในแง่ของตัวแบงก์เนี่ยส่วนใหญ่จะได้ อี เอส จี rating เนี่ยค่อนข้างดีสำหรับตัว TTB เนี่ยได้ อี เอส จี rating อยู่ที่ Double A นะครับ ซึ่งแบงก์เนี่ยส่วนใหญ่ก็มากกว่า A หมดเลยนะครับอย่าง Tisco เราได้ Triple A นะครับ เค ที บี K-Bank Bay เนี่ยได้ Triple A ส่วนตัวอื่นก็ได้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นก็คือน่าจะเป็นเป้าหมายของตัว ที อี เอส จี เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มแบงก์ก็น่าจะได้ประโยชน์จากเม็ดเงินไหลเข้า ถ้าเกิดมีการปรับเงื่อนไขแล้วก็ทำให้มีเม็ดเงินใหม่ๆจาก ที อี เอส จี เข้ามานะครับ ในสไลด์หน้าถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวกองทุนวายุภักษ์นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็น่าจะคาดหวังเงินต่างประเทศไม่ได้ แต่ว่าน่าจะคาดหวังเงินในประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูพอร์ตการลงทุนของกองทุนวายุภักษ์ในปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่า TTB เนี่ยอยู่มีสัดส่วนการลงทุนอยู่เป็นอันดับสามเลยนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดมีเม็ดเงินจากกองทุนวายุภักษ์เข้ามาจริงๆเนี่ยมีการจัดตั้งจริงๆเนี่ยผมก็คิดว่า TTB ก็เป็นเป้าหมายหนึ่งที่กองทุนวายุภักษ์จะเข้าลงทุนได้ ทั้งในแง่ของกองทุนวายุภักษ์นะครับ เพราะว่าก็มีสัดส่วนการลงทุนที่สูงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รวมถึงตัว อี เอส จี rating เนี่ยก็ได้อยู่ที่สูงด้วยนะครับ ก็เป็นทั้งในแง่ของเป้าหมายกองทุนวายุภักษ์แล้วก็เป้าหมายของกองทุน ที อี เอส จี ครับผม
ครับโอเคทางนั้นในแง่เทคนิคครับพี่วัดมองตัวนี้ยังไงครับ
ครับมาดูภาพทางเทคนิคบ้างนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยอันนี้เป็นลาย weekly มันจะดูดูสับสนหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ดูแล้วมันเป็น channel ขาขึ้นนะฮะก็เห็นว่าตั้งแต่ปี สองหนึ่งเนี่ยมันยกฐานขึ้นมาตลอด ถ้าเราไปมองเทียบกับตัวเซตบ้านเราหรือว่าหุ้นหลาย ๆ ตัวเนี่ยมัน new low ตลอดนะครับ ตัวตัวนี้จะเห็นว่าฐานเนี่ยมันยกขึ้นมาเรื่อย ๆ นะครับ ก็คือทำ higher low แล้วก็ทำ higher high นะครับ จุดสูงสุดก็ปรับตัวขึ้นมาเรื่อย ๆ นะครับ แต่ว่าวันนั้นผมเอาตัวนี้ตัวปลายๆสุดของ weekly เนี่ยมาขยายดูนะครับ ก็จะเป็นภาพนี้นะครับ ก็คือ เอ่อต้องระวังทางลงนะฮะระวังทางลงโดยเฉพาะถ้าเราดู จากที่ น้องไบรท์ให้ให้ให้ข้อมูลเมื่อกี้นะฮะ TTB ก็เป็นตัวที่ติด top ห้าของการ short sell นะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับก็คือตัวนี้จำง่ายๆฮะถ้าหลุดแนวรับที่ หนึ่งจุดหกแปด ก็คือลงแล้วครับจะลงมาที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับแล้วก็ถ้าทะลุ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ก็จะไป หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะฮะแล้วก็ถ้าดูเป็นรายวันเนี่ยลองดูเป็นรายวันนะครับก็ต้องระวังนะฮะระวังจะหลุดแนวรับที่ หนึ่งจุดหกแปด ครับ ยังไม่เลือกว่าจะเอายังไงนะฮะ
เดี๋ยวอาจจะต้องรอเลือกหลังงบออกอีกอาทิตย์หน้า
ครับ
ฮะโอเคถ้างั้นมาโหวตกันดีกว่าครับว่าตัวนี้น่าเข้าหรือข้ามก่อนครับ เอกฉันท์นะครับน่าเข้าผมคิดว่าในแง่พื้นฐานเนี่ยตราบใดที่มี tax อะยังไงกำไรออกมาค่อนข้างดีแน่นอนแล้วกำไรดีปันผลก็จะดีด้วยนะฮะพี่นพ
ก็เสริมข้อเดียวครับก็เป็นเป้าหมายของกองทุน
ฮะ
ถ้ามีเม็ดเงินใหม่ๆไหลเข้าจาก ที อี เอส จี แล้วก็กองทุนวายุภักษ์เนี่ยผมว่า TTB เนี่ยก็เป็นเป้าหมายหนึ่งเลยครับผม
ครับพี่ว่า
ครับด้านเทคนิคนะฮะเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูเทคนิคอีกอีกครั้งหนึ่งนะฮะคือ
เอาให้ชัวร์
คือคือเอาให้ชัวร์หน่อยนะครับก็คือจริงๆแล้วผมก็มองเป็นอย่างนี้นะฮะ เอาใหม่ครับ คือนี้หมกเม็ดไว้นิดหนึ่งฮะหมกเม็ดไว้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็นะฮะอันนี้ก็เอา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 ที่ล่าสุดเนี่ยมาขยายให้ดูนะครับว่าเอ๊ะมองยังไงผมก็มองทรงตัว sideway แล้วก็ sideway up นะครับแนวรับ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะครับส่วนแนวต้านเนี่ย เจ็ดสิบสี่เนี่ยผมคิดว่าที่สุดแล้วทะลุ นะครับแล้วก็ไปที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับกรณีที่มันผิดปกติเท่านั้นเองที่มันจะต้อง stop loss ที่ หนึ่งจุดหกแปด นะครับแล้วก็เห็นว่ามันจะมีตัววงกลมนะฮะตอนนั้นก็เป็นสัญญาณที่เป็นบวกนะครับนานๆเกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะฮะคือการที่เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ยี่สิบหก วันตัด ห้าสิบสี่ วันขึ้นนะฮะปกติแล้วตัดยากนะฮะปกติแล้วปีหนึ่งยังบางตัวไม่เคยเห็นตัดเลยนะครับตอนมันตัดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าน้ำหนักมันไปเป็นในทางขึ้นมากกว่าลงนะครับอันนี้ก็ หมกเม็ดไว้นิดนึงนะครับ
ครับก็ผมคิดว่า catalyst ระยะสั้นที่น่าสนใจก็คืองบเนี่ยฮะงบไตรมาสสองกำลังจะออกน่าจะวันศุกร์หน้าเดี๋ยวถ้างบออกมาเป็นอย่างที่เราคาดคือเป็นคนเดียวในตลาดที่สามารถบวก คิว ออน คิว ได้ผมว่าหุ้นก็น่าจะ rebound ขึ้นไปกลับไปที่เดิมได้นะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันวันศุกร์หน้าเดี๋ยวงบออกผมจะอัปเดตให้ฟังอีกรอบนึงนะครับวันนี้ใช้เวลาไปเยอะแล้วครับจะสิบโมงแล้วครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ